กลับก่อนนะพี่วันดี บายบาย เมง อ่ะบอกเมงก่อนเมงน้อยไปแอนกลับบ้านก่อนนะ โอ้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 ย ขี่รถจุอ่ะ ตู้ตู้ที่ทางเถอะ เฮ้ย
ตามลง
ไปไป
เออ
ก่อนนะดูเหมือนกันยาจะเที่ยวมาได้เนี่ย
เจ๊ยืด
ไปไป กลับบ้าน
เด้ที่ไหนเห็นซื้อไหนยาเที่ยวที่
ไอ้ความคือไอ้แม่ไอ้ ความเจ้าพวกคุณนี่
อ่านุ่มนะก่อนยาเลย
แกอ่านที่ชูเนี่ย เฮ้ยแกอากาศพอดีนะเฮ้ย นี่ไม่กูก็ยุ่งเชื่อ แต่ซัดด้วยยุ่งอ่ะเนาะแม่ไม่พูดแล้ว
ก็จีวะจู้ชิจู
ว่าอ้ามาจิ้ม
มันก็เลย
อียิ่งเนี่ยกะเนี่ยเนี่ย ตึ๊กกี้เพื่อกี้ เออ อืม
อ่ะมาจีบ่
พวกเกี่ยวมือเนี่ยจ้า
มันใหญ่ที่มุ้ยก่อนเลย
โอ้หน่อเบี้ยเนี่ย
โอ้ยเราเรียนมาที่ราต้มเรามาที่แป๊ะ
ไอ้ว่า
แป๊ะต้มทุกตัว
ไอ้ว่าซะ
ไอ้ว่าเปิดก็ว่าความจำเป้าอะไรอันความ
เขาไปต้องไปเอเลย
ยากเลย ที่แต่ว่าไม่คู่ไง
บอก
เราต้องจำย้อนตัวแล้ว
การต้องที่อยู่ที่ตรงไหน
ไป
เฮ้ย ว่ากันที่ละจะลูก
ไปเลยไปเลยโอ้เล่นดิน
นี่เลยว่านั่นน่ะโอ้นี่ ว่านั่นน่ะ ที่ทางหน้าเขาไง
เฮ้ย ไม่
เออวุ้นจีนกะกะกะมอนเนื้อ
เราจะปืนว่าจะปืนเนี่ย กูมูไม่มีคือน้องอะไร
เออ
ตอนที่เจ๊แกงแกมที่มันเนี่ยมันล้นแกมปุ๊บปุ๊บปุ๊บลอยที่ชื่อ
เกมมา
แกมอาจได้ด้วยเลยเนี่ย
เสื้อ ข้อหน้า
นี่ แกได้ด้วยครับว่าบอลอย
แม่นนะ
เออ แกมขนมแกมกันในทุกวันตัวนุ่มเนี่ยที่โผล่มาหลาย
โอ้ย
กลับแล้วกลับแล้วเมงน้อย อิ่มแล้วกลับบ้านได้
ไม่
นี่
นะไปดิตุกรถไอ้ตามติ๊ก
เนี่ยที่เราใส่คือหมด
เสียวซะ
ไม่เด้อนี่เจอเด้อเนี่ยใส่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่
ไปกลัวทำไมน้องม้าเฉิม น้องม้าเฉิมเขาก็มัดอยู่ในคอก
เออเจอเด้อ
หนูตัวใหญ่กว่าเยอะเลยน้องแอน ไม่ต้องย่านดอก
นาเออนา
อะก็
ความเรื่องความยิ่งเด้อเด้อความก้อยลงเด้อ
อาศัยแต่เรื่องบ่ โอ้นะคะน้องแอนกลัว
เออเจอนี่เดี๋ยวแก้
ดูดูกลางหูละกลางหูละบ่ต้องย่านย่านให้ยัง
เออ
มาเฉิมมาเฉิมอย่าร้องนะ ถ้ามาเฉิมร้องเนี่ยโอ้ย <laughs> มาเฉิมอย่าร้องนะ
เนี่ย
บอยดอกแก้วนึงบ่ จี้วะจี้วะจะบอกว่า นี่นะคะแวะบ้านดอกแก้ว
คือไอ้ที่บ่ไม่เสีย
แก
ที่บ่แก้ว้ที่นอนที่
ว
นี่ที่เอ๊ะ ไทยไทยนี่ล่ะ
นี่นะบ้านดอกแก้วนะคะ วันนี้มาบ้านดอกแก้วปั๊บ บ้านดอกแก้วนะใหญ่มาก ให้น้องแอนนอนนี่เด้อวันนี้
นี่นี่ฮะ นี่ผมจะทายที่แบบนี้เว้ยเนี่ยนี่นะนี่ เป็นเยอะ
นี่ <laughs> อ๋อ
นี่ล่ะ
ขี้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 เห่าน้องโฟเฮ้เห่าน้องโฟทำไม
มองกับไทยวะน้องเอ็นมาเยี่ยม ผมก็บอกว่าเนาะ
<coughs> น้องเอ็นมาเยี่ยม ทางผ่านนะคะแวะบ้านดอกแก้ว
โอ้นี่มากี้ละ
นี่นะคะ
ว่าเนี่ยมองว่าไอ้เรื่อง
บริเวณรอบๆบ้านดอกแก้วนะก็อยู่ ติดทุ่งนา
เฮ้ยเฮ้ย
เยวีตรงนี้ท่วมหมดเลยใช่ไหม ตรงนี้ท่วมหมดเลย อืม
มีแปะเนี่ย
ท่วมหมดเลยนะคะเนี่ยบริเวณรอบๆบ้านดอกแก้วแต่บ้านดอกแก้วไม่ท่วม บ้านดอกแก้วไม่ท่วมนะคะ ท่วมแต่บริเวณรอบๆ
เอ๊ะลูกไทย
อ้าวน้องแอนไปแล้ว
โอ้ยเนี่ย
<laughs> แก้ว
เออ
แล้วโซ่นี่นาสัตว์เปียนี่
โซ่เรโด
ฮะ
ไอ้คันเกียร์แก้ว
อ๋อ
มองไอ้มองโหเลย มองโหเลยมองจะรู้เลย นี่นี่มาในยกู นี่ อันนี้ก็ไม่ตัวที่ตัวนี้นี่ก็ไม่
อืม โน
ติดเดี๋ยวที่
เอฟซีดันเลยมั่งเถิน
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เมตตาน้องดอกแก้วได้นะคะ สวัสดีค่ะน้องแอนรถถัง
นู่นทางโน้นก็เป็นบ้าน
เออมา
ยายน้ำมนต์นะคะอยู่ติดกันเลย
สวัสดีค่ะพ่อเลยเรียงด้วยบนดูเรียงด้วย
นะคะ บ้านดอกแก้วบ้านม้าเฉิมแล้วก็ยายน้ำมนต์น้องวันดีน้องสุพรรษานะคะอยู่ใกล้ๆกันเลย
เรียง สวัสดีค่ะ ดังเลย บนดู เรียงด้วย
โหล
ดังด้วยขาน่ะ ขาด้วยเรียงดังดัง
โอ้
ดังด้วยขาด้วย
เย็นสบายไหม
แน่มองตะโกนไหลกว่าบนามาเนี่ย
เออ
อืม
สวัสดีค่ะก่อน
เรือเปี้ย
เย็นสบายไหม
เรียง
ไม่
ดอกเอะน้องเอ็น
มองไหลกว่าหนึ่งดุงบิ๊กกว่าบะเน่กันเงยฮะมองไห้ฮะกรอ
ไปกูนี่แล้วได้ยินกูดูดูมันกว่า
เออ ก็บุกโกนไงไลโกนไง
บอก อืม
ไม่ต้องเดินไปเดินมาเหมือน
เออคือเออ ในกระตุ้มในกระบุนลุงไง
สวัสดีค่ะก่อน ตาน่ะไม่สวย ดังน้อยเร็ว ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ โอ้ยถอย
บ้านน้องแกสับปะรด
ถอยก่อนถอยถอยก่อน
ไปไป
ถอยก่อน
โอ้อาปาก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 
ถอยก่อน อ้าปากอย่างเดียวเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ส่งจอจอผู้ชาย
กลัววัยรุ่นวัยรุ่นเยอะ
อืม
วัยรุ่นเยอะ
ถอย
สมุนสมุนเยอะ
สมุนดอกแก้วเยอะมาก
สมุนดอกแก้วเยอะเลย
สี่ห้าหกตัว
แอนกลัวเลย
สี่ห้าหกตัวโอ้ อยู่ที่บ้านก็เหมือนกันนั่นแหละอยู่ที่บ้านก็หกตัว
อยู่ที่บ้านหก
พอละบอ
เดี๋ยวไปส่งน้องแอนพี่แอนรถถังด้วยเอากินน้ำก่อนนะคุณลุงคุณลุงกินน้ำด้วยเด้อกว่าจะเดินไปถึงบ้าน
เอ๊ะอันนอ เออจะร้อยตัว เออเดี๋ยวกินก่อน แต่หนึ่งก็กินเลยนะ
ไหน
ดูสีสันอีกแล้ว
โอ้กอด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 เอ้าเอากอด
นะไปที่ตัวเราเนาะนี่
เอากอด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 
เอากอดกอดเอ้า เอาโอ้ดอกแก้วพี่แอนจะกลับบ้านแล้วนะพี่แอนหรือน้องแอน
พี่แอน
พี่แอนเหรอ พี่แอนจะกลับบ้านแล้วนะดอกแก้ว
แล้วนอนอ่ะลูกละ
แกจะไม่มีเสื้อ
อืมดอกแก้วกลางหูแล้วอ่ะจะกลับแล้วเหรอพี่แอ
กอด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 แก้วอ่ะกอดกอดอ่ะกอดอ่ะ
น จะกลับแล้วเหรอดอกแก้วทำไมดำแท้ ดูน้องแอนสิ
ลอยเกี่ยว
ขาวขาว
เกี่ยวป้าที่มา ตัดเยอะไหม
เรียกเต็งไปอยู่
ฮะ
บอกไอ้เรียกเต็งเลย
เอ๊ะ
นะแต่แต่ตัวงานกลางเพื่อนได้ความ
เรียกมาไปเองในย่วงเรียกในย่วง ป้าเรื่องให้แกแต่อะไร
เออเออเออเยอะเยอะเยอะมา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 
ป้าไหม เยอะเยอะเยอะ
มากินน้ำเยอะเยอะเยอะแอน
มาเร็ว
ผมจะเดินเล่นนะแม่
เริ่มสำรวจอะไร
เดินสำรวจบ้านดอกแก้ว
ว่ามีอะไร รู้สึกเย็นมากเลยบ้านดอกแก้ว
มีอะไรซ่อนเอาไว้ ซ่อนเอาไว้อยู่
บ้านเขากว้างดีบ้านนั่นเลย เนื้อที่กว้างเนาะ มัวจะว่าเอียงนี้เล็กแคบเลย
บ้านยาว
สุดตู้บอกกระแตมองสุดตู้บอก
เออหาได้เลย
โอ้
ไปไปกลับบ้านไป
ป้าป้าป้า เยอะเยอะเยอะ
สวัสดีแม่ก่อนเร็วสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะก่อน
ไอ้ยาเยี่ยมแม่คุณ
เยอะก่อน สวัสดีค่ะ
อู้จะว่าลือๆเนาะโอ้เก้าคูณเก้าได้ไอ้
เยี่ยม
หวานด้วยนะแก้วหวานด้วย
จ้าเร็ว เยี่ยม
มีหวาน
จ้า
ทำไมมันใหญ่จังอ่ะ
มันใหญ่มากเลยบ้านดอกแก้วคือยาจูบางเคิร์กเออเนี่ยเนาะเนี่ย
เอา แอนกลับบ้านก่อนเด้อที่นี่เราแก้วเออ
ยับระเบียน
เดี๋ยวไปส่งพี่แอนให้พี่แอนกินน้ำก่อน
มาเร็ว มาเร็ว
เออ
ดื่มน้ำก่อนนะพี่แอน
โอ้
กว่าจะเดินถึงบ้าน
คุณยายบอกว่าดื่มน้ำก่อนในกว่าจะเดินถึงบ้านนะก็ใช้
มาเร็ว
เดี๋ยวไปเปิดน้ำมา
เวลา เดินจากบ้านตาทิศนะคะไปบ้านหนองบัว
ตรงหน้าต่าง
ข้างในเปิดแล้ว
ก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
ดูตัวไอ้ดูดู ดูป้องดูดูเลย
ตรงแกมาส่งมาส่งพี่แอนมา
เยอะเยอะเยอะ
หมุนมาว่ะหมุนมาโอ้ย
มา
บอลอะไรพี่แอนเออ
ตาเออ
โอ้ขโมยหญ้าดอกแก้วแล้ว
ลูกกินยาแล้วแก้วแล้ว
ขโมยหญ้าดอกแก้วแล้ว
มาแล้วขโมยยาเขาแล้ว มา
ไปไปไป
เออ
ไม่อยากไปอยากอยู่นี่เหรอ
อยู่นี่บ้านเขาลมเย็นดี
อยู่นี่ไหมอ่ะ
เปิดแล้วบอกโฟ
มา อืม
เปิดน้ำเลยบอก
มาเออมา
ยัง
เปิดอยู่ละ
ยองปืนดักเลือกที่ดักยัง
นะ เปิดบนา
ตู้ใจยังหน้าต่างมันเรามีเปิดแล้วปล่อยไม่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 
เฮ้ย
อ่ะพี่พี่โฟกไปเปิดน้ำให้น้าแอนหน่อยเร็ว
กว่าจะเดินถึงบ้าน
ไหน
มา มามา
พี่บนหน้าต่าง
น่าจะกิน
แต่ นี่ไงสายอยู่นี่สายอยู่นี่
โอ้ยจับมาเออ
ได้ได้
อ่าได้เนี่ย มาเลยมา โอ้ยมา เดี๋ยวยังไงกันนะฮะจ่าอย่างเดียวเลยโอ้ย
แอนกินอย่างเดียวเลยมากินน้ำก่อนโอ้ยเนาะ
โอ้ย เรื่องกินเรื่องใหญ่เลย
เรื่องกินเรื่องใหญ่
โอ้ยมา เอ๊ะ
เรื่องกินไว้ใจแอน
เนี่ยอาจารย์ที่ คือบุญจ่า
เรื่องกินไว้ใจแอนจ๋าเด้อ
ฮะ โอ้ย เป็น เออ เอานี่เออ เออ เมืองจ่ามาจ่าพุทธิ ปฏิของจ่าแต่คือ
เรื่องกินไว้ใจแอน
ทางเลยพ้น
<coughs>
เฮ้ยนั่นไปสู้มาโอ้ยเนี่ย
เออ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 
อืมเฮ้ย นี่ ไอ้บุญเตะบุญรอได้เวลาจ่ายโอ้ย โอ้ ฮะฮะโอ้ยเนี่ยเฮ้ย รับเนี่ยเออ รุ่น
สองโล
อืม
สองโลหรือสามโล
ฮะ
ดึงนะสองโล
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงอ่ะ หนูหนูจับเวลาดูแล้ว
โอ้ย
หนูลองไล่ดูออกจากบ้านมาถึงนี่ครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงนะไม่อยากเดินเมื่อเช้านี่
เมื่อเช้าไม่อยากเดินทำไมอ่ะ
ก็
อยากเดินเดินออกกำลังกายน้อยเนาะ
มันมีเพื่อนเดินเนาะ
ไม่มีเพื่อนเดิน
เดินเที่ยวเดียว
ก็หนูเดินคนเดียวประจำเองทำไมถึงไม่อยากเดิน
มันจะเชื่อครับ
ดูขากลับเด้อ
กับเจรถถัง
มึงจะไปก่อน
ขากลับ
ไม่เดินบ่
ทำเวลาประมาณ ยี่สิบนาที
น้องก็เดินด้วย
หาวเล่นดิน
แล้วคิดเด้อ
โอ้ยแบบนี้โอ้ยเดือด
งั้นไม่ต้อง
ตั้งเวลาเลยประมาณยี่สิบนาที
โฟขึ้นไปปิดน้ำเร็ว
ตีน้องมัน
พี่พี่เตะปะปะ
กล้าใช้ฝีมือไม่กล้าใช้น้อง
คิดเด้อ
ตีน้องด่า
ไปไปน้อง
เตะกี่เดือน
ไปเลย
ครับขอบคุณมากครับ
พี่แอนจ้า เดินทางปลอดภัยจ้า
อืม
ออกกำลังกายไปในตัวนะคะพี่แอนจ๋า
ขอบคุณนะครับ
<laughs> เอาไปไปไปละไปละนะ ก็นะเดี๋ยวก็คลิปวิดีโอนี้นะก็ขอลงคลิปนะว่าเอ้ามีเสียวน้องม้าอีก นู่นนะบ้านม้าเฉิมก็ต้องย่านดอกก็ต้องย่าน
ได้กินได้กินน้องตุ่มอยู่ตรงนี้
มามาโฟกมา
ดี
ไปแล้วไปแล้วค่ะนะเป็นกำลังใจให้น้องแอนคนสวยด้วยนะคะขออนุญาตนะคะลงคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแอนนะคะบ๊ายบาย